ตอนนี้ยังอยู่เชียงใหม่อยู่นะครับ มา ทานมื้อเที่ยงครับ ร้านข้าวโซอิครับ เป็นร้านข้าวซอย เนื้อวากิวครับ สไตล์ญี่ปุ่นครับ เดี๋ยวมาดูว่า บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างครับ ในมื้อพิเศษนี้เชียงใหม่ข้าวโซอิครับ
ดูคิวใช่ไหมคะเชิญด้านนี้เลยนะคะ
ต้องบอกว่าร้านนี้คนเยอะมากครับ เราจะพาไปดูครับ โอ้โห อันนี้ คนนั่งรอ รับประทานอาหารมื้อเที่ยงนะครับ โอ้โห ดูดูคร่าวๆน่าจะเป็นร้อยที่ร้อยท่านได้ครับ น่าจะเป็นร้อยท่านได้ โอ้โห ในร้านก็เต็มเลยครับ คนนั่งรอเต็มเลย เป็นร้อย ด้านไหนครับ หน้าบาร์ใช่ไหมโอเคครับ ในที่สุดก็ได้ มารับประทานแล้วครับ เห็นมาก ได้นั่งหน้าบาร์เลยครับ คนเยอะเลยครับ ดูร้าน สมกับ รอคอยจริงๆครับ
ได้เอ็นหลัง
รอก่อนนะพวกเรา เออ กูรอได้ พอตอนเราหิวเราอยากจะสั่งเพิ่มทุกอย่างเลยเนี่ยแต่ว่าเวลากินไปอาจจะอิ่มก็ได้ ในที่สุด ของกูทำยากเหรอวะไม่สุดท้าย เราพร้อมกันนะทุกคน เราเหลืออันนี้อีกนะเนื้อเนื้อคั่วพริกเกลือ อะไรของมึงน่ากินสุดเลยอ่ะ
เอามาชิดๆกันหน่อย
ซุป
ของปุ้ยใช่ปะ
เหลืออะไรนะ
ปุ้ยออกไปไว้ทางนู้นก่อนได้ไหมมันไม่ค่อยสวยมึงที่จริงกูก็ไปซุปกูไม่คิดว่ามันจะเป็นน้
เนื้อคั่วพริกเกลืออะไรสักอย่าง ใช่ไหม อุ้ยดูดีว่ะ
เขากลัวความหมดอ่ะ มึงเอาไปทางนู้นก่อนได้ปะ
ซุปเขาคงคิดว่าพี่อ่ะจะกินซุป
เออนั่นแหละ
ไม่ก็กินด้วยกันกินเลยของปุ้ยอยู่แล้วไง อุ้ยดูดีไหม
ปุ้ยเอาของเรามาใกล้ๆกันก็แล้วกันถ่ายไม่ครบอ่ะ
เอาไปดิเอาไปใกล้ดิ เหลือเนื้อนะเหลือเนื้อนะ ไอเนื้อนั่นน่ะ เนื้อคั่วพริกเกลือคืออะไร
เขาก็เลยเขาก็เลยรู้เลยว่านักท่องเที่ยว
กูหล่ะเอาไว้นี่เนาะเออเออเออดูดีดูดี
ครบแล้วใช่ไหม
โอ้โหแกมือสูงว่ะ ถ่ายให้กูหน่อย
ถ่ายไม่สวยเลยอ่ะ
ถ่ายให้กูหน่อย ถ่ายให้ดูด้วย กูว่าอิ่มอยู่มันเยอะอยู่นะ
แป๊บนึงนะไม่สวยเลย อุ้ยสวยมากเลย
สวยไหมอุ้ย
ได้ปะวะ
แขนน่าจะใหญ่จริงเห็นแขน
ไม่ได้ต้องเออนั่นแหละ ก็กูแสงมันเข้ามาทางนี้ไง ขอโทษนะมึงไล่กูมาทางนี้ เราต้องบีบอะไรหน่อย
กูไม่รู้กูใส่ทุกอย่าง
ชิมเนื้อได้ไหมอร่อยขอชิมเนื้อหน่อย
เอาเลย เนื้อ Finally finally นี่เนื้อฉีกเป็นชิ้นๆกินได้เลย
กินกับเพื่อนได้ไหมอ่ะ กินกับเพื่อนได้ไหมอ่ะ ชิมเนื้อหน่อย ไม่กินมันหรือไม่ต้องชิมเนื้อหน่อย แล้วมันก็ติดเล่น
ก็เลยจะบ้า
เดี๋ยวแค่
นี่อะไรอ่ะ
กะทิ
ยังไม่ได้บีบมะนาว ต้องให้บีบเลยกูเองนี่แหละที่เกียจ เกลือ มันเป็นเมนูกินเล่นกับอีกอะไรไม่ได้เอา เหลือน้ำเงี้ยวยังไม่ได้กิน
นี่
สี่สี่ ยังไม่ได้ปรุงอะไรเลย
ก็ไม่กิน
แล้วน้ำปรุงดีๆ ยาแบบว่ามัน แอบ เดี๋ยวว่ากู กูเอาทุกอย่างมาผสมกันมันเลยเผ็ดมาเลย โอ้
คือแบบว่าแบบมันจะเป็นอะไรยังไง
กลัวมันคอแข็ง เป็น feel แบบ
ดีแล้วหนึ่ง
เป็น feel เขาซอยแบบ
เรียบร้อยแล้วกูเสียค่ากู
ซอยยืดอย่างนี้แบบฉีกอย่างนี้ อันนี้
บุคคลที่ไม่ควรกินอะไรที่เป็นแบบอย่างเงี้ย โนกูรู้แล้วพากันเพื่อนกู
เพราะว่าเกี๊ยวเขาอร่อยมาก นี่ไงเดี๋ยวเขาหา
ตอนนี้ไง
คุณลองสั่งดูก่อน